ขยับเข้าด้านในเลยครับข้างในเลย
หนูเจอไหมเมื่อกี้หนูเจอกัน ว่ามันใกล้มากแบบถึงระเบียงเลยเมื่อกี้ แล้วแบบ
ได้ไป
คุยอะไรกับเขาเมื่อกี้
อยู่ไหนนี่ไงน้องไม่ใช่บอกว่าอยู่ไหน
ของเหรอ
แบบ
พูดรู้พูดถึงวางหายไปไง
แล้วตอนแรกว่าจะเอา
อยู่ตรงเวที
ซื้อบัตรให้น้องอะค่ะบัตรให้แล้วไปซื้อบัตรกับน้องก็คุยกันเขาฝั่งเขามานี่
เนี่ยยืนอยู่
บัตรอะไร
บัตรเธอเอ้ยไม่ใช่การ์ด การ์ดที่เป็นไง
น้องอยู่สนามกีฬาแล้ว
ไป
ไม่
ก็ถ่ายรูป นี่
ได้
แกป่ะ
ได้อยู่ไหน โทษทีพี่หนูไม่ได้จับอันนี้เลย ไม่ใคร
พี่เห็นแล้วเขาพี่มาพร้อมๆเลยคิดว่าเราน่าจะไม่ได้
เอาเหรอ
ต้องแค่บอก
ฮะ ของหนูของไหม
ทำไมเรียน
อ๋อเรียนสีนี้คนหนูชอบอ่ะ เฮ้ยเกือบโดนสวนพี่ รอบนเวที
เข้าไหมคะ
ขออนุญาตนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
<laughs> นี้ ซึ่งตอนนี้นะคะคุณซิงกับคุณโนนีของเรามาถึงงานแล้วและกำลังนะคะอยู่ในโซนของ Activity Zone นั่นเองค่ะ ก็ให้คุณซิงกับคุณนุนิวนะคะได้สัมผัสกับ AI Mobile Phone นั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะคะ Oppo Reno 13 Series ของเรานะคะเป็น AI Phone ที่ตอบโจทย์ทั้งสาย Content Creator นะคะใครที่สายถ่ายภาพถ่ายคลิป AI ก็มาช่วยนะคะจะช่วยให้คุณใช้งานได้อย่างง่ายมากขึ้นนั่นเองรวมถึงใครที่เป็นสายเล่นเกมนะคะเล่นได้มันเล่นได้แบบไม่สะดุดเล่นได้แบบต่อเนื่องอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเรามี AI เข้ามาช่วยอีกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ทั้งคุณซีและคุณนุนิวนะคะกำลังเล่นเกมกันอยู่ไหนขอเสียงให้กับคุณซีกับคุณนุนิวหน่อยเร็ว แน่นอนตอนนี้นะคะทั้งสองท่านกำลังเล่นเกมกันอยู่ช่วยลุ้นหน่อยช่วยลุ้นหน่อย เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะคุณซีกับคุณนุนิวจะไปยืนข้างบริเวณด้านข้างเวทีฝากเน้นย้ำเลยนะเข้าไปคุยเข้าไปโหวตรูปภาพที่ถ่ายคุณซีคุณนุนิวในแฮชแท็กกันเยอะๆนะคะติดแฮชแท็กไปได้เลยค่ะ Reno 13 Series X ซีนุนิวค่ะแฮชแท็ก Reno 13 Series GH ค่ะและแฮชแท็ก Oppo AI Phone นั่นเองซึ่งทั้งสามแฮชแท็กนี้นะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กไปด้วยเพื่อที่ว่าจะได้ไปร่วมพูดคุยนะคะไปชมรูปภาพชมคลิปต่างๆที่ FC ทุกท่านนะคะถ่ายภาพคุณซีและคุณนุนิวรวมถึงบรรยากาศในงานนี้ไว้นั่นเองค่ะ แล้วก็ใครที่เพิ่งมาถึงในงานของเรานะคะกับงาน Oppo Reno 13 Series 5G User Event ยังไม่ได้ลงทะเบียนเรียนเชิญเข้ามาลงทะเบียนได้เลยนะคะเรามีโต๊ะลงทะเบียนอยู่แล้วก็ Lucky Number ก็ยังมีค่ะเพื่อให้คุณได้ร่วมลุ้นนะคะรางวัลในช่วงท้ายอีกด้วยแต่รางวัลนั้นจะเป็นอะไรรอติดตามได้เลยค่ะ ส่วนหลายๆท่านนะคะที่เพิ่งลงจากบันไดเลื่อนหรืออยู่บริเวณด้านบนงานของเราอาจจะยังงงอยู่นะคะว่าเอ๊ะจัดงานอะไรแล้วมีใครมาวันนี้ค่ะเรามีงาน Oppo Reno 13 Series 5G User Event นะคะและเราได้รับเกียรติค่ะจากแขกรับเชิญคนพิเศษอย่างคุณซีและคุณนุนิวนะคะที่จะมาสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานสร้างความ บันเทิงให้กับทุกท่านนะคะในบริเวณ FC ของทั้งสองท่านนะคะทั้งคุณซีและคุณนุนิวเดี๋ยวได้พบเจออย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่อดใจรอได้เลยค่ะซึ่งตอนนี้ทั้งสองท่านก็มาถึงบริเวณงานแล้วนะคะกำลังเดินเยี่ยมชมเดินเข้าร่วมกิจกรรมตามโซนต่างๆที่เรามีอยู่นั่นเองค่ะ แล้วก็ขออนุญาตเรียนแจ้งทุกท่านเกี่ยวกับ PDPA ด้วยเพราะว่างานของเรานะคะจะมีการถ่ายภาพถ่ายคลิปบันทึกภาพบันทึกภาพเคลื่อนไหวนะคะทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวรวมถึงมีเสียงด้วยเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตทุกท่านไปด้วยนะคะเราอาจจะมีการแชร์ออกไปทางสื่อโซเชียลต่างๆอาจจะต้องเห็นหน้า หลายๆท่านนะคะภาพหลายๆท่านไปด้วยต้องขออนุญาตด้วยนะคะ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเสียดายที่ยังไม่ได้เข้าไปใน Photo Box นะคะ ตอนนี้คุณซีกับคุณนุนิวเข้าไปใน Photo Box อีกรอบแล้ว แน่นอนว่าบรรยากาศด้านในคือสวยมากจริงๆ ใครที่ยังไม่ได้ไปถ่ายนะคะ สามารถตามมาถ่ายได้เลยในช่วงท้ายนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะติดแฮชแท็กนี้ด้วยเพื่อที่จะได้ไปร่วมพูดคุยนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามแต่ฝาก
บริษัทผู้ใดที่ไม่ได้เอา ต่อแถว ที่ได้ ใคร สำหรับใครที่ไม่ได้เข้า
เออไปเอาเสื้อก่อน
ว่าถ้าเป็น
กัน
ถ้าถูกต้องแล้ว
Yeah. Bye bye.
ขอบคุณมาก
No, see you, Korea. Yeah.
บายบายน้อง
No new.
บายบายลูก
No, see you.
ตลกอ่ะ
ได้เราจะลงกัน